เราจะมาบอกเรื่องสายไฟว่าสายไฟนั้นต่อแบบไหนนะครับเผื่อท่านผู้ชมบางท่านที่จะเอาไปติดตั้งเองเดิมๆนะเขามีคอยเย็นนะที่ติดตัวกระบะมาเรียบร้อยเราก็เลยถอดตัวคอยเย็นเดิมออกรุ่นนี้เอามาใส่แทนน่าจะทำความเย็นได้ดี สวัสดีครับท่านผู้ชมแอร์ไฟฟ้า DC นะครับในรถวันนี้เราจะมาติดตั้งแอร์ที่เป็นแอร์แยกชิ้นในรถ Toyota Revo นะครับในรถ Toyota Revo คันนี้นะจะเป็นแบบตอนเดียวแต่ว่าเขาได้ทำหลังคาที่เป็นคาริบอยเดี๋ยวเราจะเอาแอร์ที่เป็นแยกชิ้นเนี่ยเอาไปใส่ที่หลังคาคาริบอยก่อนที่เราจะติดตั้งกันวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเพื่อดูว่าแอร์ที่เป็นแยกชิ้นนั้นมีอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ซื้อมาแล้วในชุดมีอะไรบ้างเราจะต้องซื้ออะไรเพิ่มครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูด้วยกันเลย ในชุดนี้จะเป็นกล่องที่เป็นคอยเย็น นะครับหรือว่าแฟนคอยที่เราจะเอาไปแขวนด้านบนนะครับเรามาเปิดดูนะครับว่าด้านในนั้นมีอะไรบ้าง ในชุดนี้เป็นชุดคอยเย็นที่เราจะเอาไปแขวนด้านบนชุดคอยเย็นชุดนี้จะเป็นขนาด สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ในตัวเดียวกันคือหมายความว่าเราเอาไปใส่ได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะทำงาน ปกตินะครับแตกต่างกันที่คอมแอร์นะครับหมายถึงว่าคอมแอร์นี่ใช้กันไม่ได้นะครับหมายถึงว่าคอมแอร์ต้องใช้ ยี่สิบสี่ ก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่ สิบสอง ก็ต้องเป็น สิบสอง โวลต์นะครับในคอยเย็นมีอุปกรณ์อะไรบ้างหลังจากที่เราแกะกล่องมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวรับรีโมทครับตัวรับรีโมทเนี่ยเขาจะแยกจากตัวคอยเย็นออกมาเพราะว่าคอยเย็นนั้นเขาตั้งใจนะครับคือทำให้มัน ตัวเล็กเพื่อที่จะเอาไปติดตั้งในรถเนี่ย จะได้ไม่เกะกะแต่ว่าทำให้ตัวเองเขามีประสิทธิภาพ ก็คือคอยเย็นนั้นต้องใหญ่นะครับก็เอาพวกอุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เอาไปใส่ด้านในก็จะทำให้ตัวนั้นใหญ่ขึ้นเขาก็เลยแยกออกมานี่คือตัวรับรีโมทนะครับเราสามารถเอาไปติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องต่อสายมาร่วมกับคอยเย็นนะครับเขาจะมีสัญญาณที่เป็น wireless สั่งงานจากรีโมทตัวนี้เข้ามาหาคอยเย็นคอยเย็นเองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยการสั่งงานจาก รีโมทอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับเขาก็จะมีมาให้เป็นชุดแบบนี้แล้วก็จะมีหัวหัวแบบนี้หัวอะแดปเตอร์เพื่อที่จะเอามาต่อเพื่อใช้งานในประเทศเรานะครับคือหัวเขาผลิตมาเนี่ยแล้วแต่ละประเทศเขาใช้ไม่เหมือนกันบ้านเราใช้ที่เป็นหัว fitting ที่เป็นหัว อาร์ สิบสอง นะครับก็ก็จะมีหัวทดมาให้แบบนี้ อันนี้ก็คือขาขาที่จะมาติดตั้งเพื่อที่ตำแหน่งที่จะแขวน ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ในคอยเย็นนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปดู ตัว คอมแอร์กันบ้างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือคอมแอร์ซึ่งต้องทำงานร่วมกันกับคอยเย็นนะครับคอมแอร์แบบนี้เขาก็จะให้มาเป็นชุดเลย นี่ก็คือคอมแอร์ ที่เป็นขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ ในรุ่นนี้จะเป็นขนาด แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ได้ โดยการสั่งงานจากคอยเย็นนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือแผงคอยร้อนนะครับทำงานร่วมกัน ในแอร์แยกชิ้นนั้นเราจะต้องใช้คอยล์ร้อน ต่างหากนะครับเราใช้คอยล์ร้อนเดิมของรถไม่ได้นะครับ คอยล์ร้อนหรือว่าคอยล์เย็นของรถยนต์กับตัวที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นี่ก็จะแยกชิ้นกันนะครับ ปกติแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องบอกก่อน ปกติแล้วคอยล์ร้อนเนี่ยเขาจะมีแบบเนี้ยมาให้แล้วแต่อันนี้เขาเขาให้มาจากโรงงานก็คือสิบสี่นิ้ว คูณสิบสี่นิ้วหนายี่สิบหกมิลก็แล้วแต่บางท่านสามารถเอาแบบนี้ไปติดตั้งได้เลย โดยที่ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับแต่ทางร้านเรานั้นเราใช้แผงแบบนี้เป็นเป็นแผงเปล่าแผงเปลือยอีกอันนึงเพื่อที่จะเอามาเสริมแบบนี้ เราก็ต่อสายอนุกรมกัน เพื่อให้ทำงานสองแผงแบบนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีทำทางร้านเราทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ที่เขาให้มาจากโรงงานที่เหลือหรือว่าส่วนต่างนั้นเราต้องซื้อเอาเองก็อย่างเช่นพวกหัว fitting หรือว่าสายน้ำยาแอร์ระบบรีเลย์และสายไฟแบบนี้นะครับเราต้องซื้อเองเพิ่มนะครับในในอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยทั้งหมดที่เขาให้มาก็จะมีแค่นี้ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งในรถรีโวกันนะครับ ไปติดตั้งกันเลย เนี่ย ตำแหน่งที่เราติดตั้งแอร์คอยล์เย็นแบบนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็เดินสายน้ำยาแอร์เพราะสายน้ำยาแอร์นั้นมีแค่สองเส้นนะครับก็คือสายใหญ่กับสายกลางแบบนี้ อ่าแล้วก็มีท่อน้ำทิ้งอ่าตำแหน่งตรงนี้ก็คือสายไฟเราจะมาบอกเรื่องสายไฟว่าสายไฟนั้นต่อแบบไหนนะครับเผื่ออ่าท่านผู้ชมบางท่านที่จะเอาไปติดตั้งเอง อ่าตำแหน่งสายไฟนั้นก็จะมีอยู่แค่สี่เส้นเท่านั้นนะครับสายไฟก็จะมีสี อ่าให้มาสี่เส้นแบบนี้ อ่าก็คือสีดำสีแดงนั่นคือบวกกับลบ แล้วก็จะมีสีฟ้านะครับ แล้วก็สีเหลืองแบบนี้นะครับ อ่าสีฟ้า จะเป็นสีที่ไปต่อกับสัญญาณ เอช เอ็กซ์ อ่าเราให้ดูมุมตำแหน่งตรงนี้เลย สีฟ้านั่นก็คือตำแหน่งของคอมมุมนี้นะครับก็คือสายสัญญาณ เอช เอ็กซ์ แล้วก็สีเหลืองนั้นจะเป็นสาย ที เอ็กซ์ ก็ต่อกับจุดคอมเพรสเซอร์ได้เลย แล้วก็บวกลบมุมนี้เราก็สามารถต่อกับคอมแอร์จุด ที่หนึ่งและจุดที่สองแบบนี้ได้ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการต่อสายไฟ ของของคอยเย็นลงไปด้านล่างโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูด้านล่างกันต่อเลย ตำแหน่งที่เราจะติดตั้ง แผงคอยร้อนแล้วก็ติดตั้งคอมแอร์ในรถคันนี้ที่เขาเป็นรีโวนี่เขาเป็นรถโฟร์วินตัวสูงจุดตำแหน่งที่เราจะติดตั้งก็ติดตั้งแบบสบายๆคอมแอร์เราจะวางไว้มุมนี้นะครับแล้วก็แผงคอยร้อนวันนี้เราจะเอาไว้ มุมด้านนี้เลยเราได้ทำขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาติดตั้งกันเลยนะครับ ในแผงแผงของเรานะที่ที่เราจะยกขึ้นหน่อยดีมันมองมองมองไม่เห็นสีฟ้านี่ครับแผงของเราที่เราจะติดตั้งก็จะเป็นแบบขนาดกว้างสิบสี่ยาวสิบสี่นิ้วนะครับขนาดยี่สิบหกมิลนะถึงว่าความหนานะครับพัดลมสิบสองนิ้วตัวเดียวนะครับใช้ขนาดยี่สิบสี่โวลต์ อ้าวเราติดตั้งเลย ครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งแอร์ในรถ รีโวที่ใส่หลังคาคาริบอยแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูตำแหน่งที่เราติดตั้งนั้นมีอะไรบ้างนะครับตามมาเลย สำหรับรถคันนี้เขาจะเป็นรถตัว โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อค่อนข้างสูงในรถคันนี้ เดิมๆนะเขามี คอยเย็นนะที่ติดจากตัวกระบะมาเรียบร้อยนะตรงนี้เขาจะใหญ่หมายถึงว่าหลังคาสูงเราก็เลยถอดตัวคอยเย็นเดิมออกเอาคอยเย็น แบบนี้รุ่นนี้เอามาใส่แทน ก็น่าจะทำความเย็นได้ดีทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับเพราะในรถคันนี้จะมีตัวแบตเตอรี่ที่เป็นขนาดใช้ขนาดสามร้อยสิบแอมป์นะครับในในระบบยี่สิบสี่โวลต์ในชุดอ่ะก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ในกล่องที่เราแพ็คลงไปแล้ว คันนี้จะชาร์จสองระบบก็คือจะมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จจากไฟฟ้าบ้าน ก็จะมี DC to DC ด้วย แล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์ด้วย คันนี้ใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์ สวิตช์ควบคุมทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้เราไว้เปิด DC to DC แล้วก็ไว้เปิดอินเวอร์เตอร์จากจุดนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีสองร้อยยี่สิบ อาวุธตรงนี้ มีวัด DC วัด AC แล้วก็วัดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับในการติดตั้งแอร์เดี๋ยวเรามาเปิดแอร์ดูกันนะครับ หลังจากที่เรายกเบรกเกอร์แบบนี้เสร็จแล้วเราเปิดแอร์เลย เปิดจากตรงนี้ <laughs> ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าแอร์ในรุ่นนี้เขาก็จะมีให้เราเลือก สามโหมดนะครับก็คือ low medium high เราเราจะปรับไปที่โหมด โหมด max เลยก็คือโหมด high เพราะว่าเราจอดตากแดดอยู่ครับตอนนี้ เอาไม่ใช่อันนี้โหมด eco mode นะไปทีนึงอ่านี่ ก็ จะได้ทำความเย็นได้ดีเพราะว่าเราจอดตากแดดอยู่เพื่อทดสอบการใช้งานนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับในรถคันนี้ก็จะมีประมาณนี้ในการติดตั้งแอร์ หรือว่าแอร์ DC แยกชิ้นแบบนี้ของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับในการติดตั้งแอร์หรือว่าแอร์แยกชิ้นของเรานะครับ วันนี้นะครับ สำหรับแอร์ในรุ่นนี้นะครับเราไม่ใช้ ไฟฟ้าบ้านหรือว่าไฟสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วเราก็ไม่ใช้ไฟจากเครื่องยนต์นะครับเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมที่เราประกอบเข้าไปใหม่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับผมนะครับสรวง DIY นะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เพิ่งหยุดนะถ่ายต่อ